นี่ครับสวัสดีครับเพื่อนๆป๊าป๊ามาที่เดิมอีกแล้วครับเพื่อนๆห้องสมุดในป่า กิจกรรมเด็กของที่นี่มีตลอดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้มีกิจกรรมตรุษจีนเชิดสิงโตแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเด็กๆใส่ชุดสีแดงกันมาเต็มเลยครับเพื่อนๆใครอยู่อำเภอสันป่าตอง โอกาสหน้ามาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่ นี่ครับ คราวก่อนน้องลันลันอะ มากิจกรรมคริสต์มาสครับ มีกิจกรรมแลกของขวัญแล้วก็มีอาหารมี กิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆนี่วันฝนวันนี้เป็นกิจกรรมวันตรุษจีนนี่เพื่อนๆนี่มีตัวอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ยป๊าป๊าไม่รู้จักเลยนี่นี่นางมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ๊เข้ามาแล้วเจ๊ นี่เจ๊อยากไปจับครับเพื่อนๆนี่ เจ๊เขาชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยเพื่อนๆนี่ครับนี่ ไปละไปละ baby baby อันนี้คือตัวอะไร baby นะ อันนี้คืออะไร ตัวอะไร นี่ครับระหว่างระหว่างรอเวลานะครับเพื่อนๆน้องลันลันก็มาอยู่ในห้องทำกิจกรรมในร่ม เป็นห้องแอร์นี่ฮะ ตุ้งแนวกำลังระบายสีอยู่นี่ระบายสีรอเวลาอยู่บีบีระบายระบายสีอะไรอ่ะ มันคือรูปอะไรลูก ให้เพื่อนๆดูหน่อยดิมันเป็นรูปอะไร มันมันคือรูปคือรูปตุ้งแช่เหรอ นี่ครับ
เป็นผลงานของน้องลันลันนี่ระบายสีป๊าป๊าช่วยกันสองคนนะคะ
นี่ฮะ นี่ป๊าป๊าระบายอันนี้นี่เจ๊เขาระบายตัวเนี่ยครับเพื่อนๆดูยังใช้ได้ใช้ได้เลยแจ๋วอยู่ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสิงโต สิงโตกำลังเตรียมตัวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นงานเปิดแล้ว นี่มันจะต้องสนุกแน่ๆ นี่ครับตอนนี้เด็กๆเริ่มมาออกันข้างหน้าแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวสิงโตจะมาแล้วนี่บ้านฮอบบิทหลังเล็ก นี่ มีคนแอบสร้างฐานทัพไว้ตรงเพื่อนดูดิ นี่บ้านฮอบบิทเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ขายมัดเมโล่เหมือนตอนนั้น นี่ นี่น้องๆมาอยู่กันตรงนี้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ บรรยากาศ ตรุษจีน โอ้โห ดูดิครับ ประทัดยาวประมาณสองเมตร โอ้โห เดี๋ยวจะต้องแบบ ตุ้งแช่กันเยอะแยะแน่ๆเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้โห ยาวเฟ้ยเลยเพื่อนๆ ต้องมันแน่ๆ นี่ครับ เด็กๆมากันเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวเขาจะจุดประทัดกันแล้วเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ อืม แล้ว ถึงตาเจ๊เลยครับ นี่ นี่ เจ๊มีความสุขมากที่ได้ถ่ายรูปแบบนี้เพื่อนๆ โน่นโน่นมีน้องมาแจมด้วย มีเพื่อนมาแจม มีเพื่อนมาแจม นี่ครับ เขาซ้อมท่านี่มาตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้ว ครับ ตุ้งแช่วันนี้ สิงโตที่น้องรันรันจะมาดูครับเพื่อนๆ นี่ นี่เขารอเขารอ ไหน เธอชอบสิงโตเหรอ ชอบมากป่ะ ในสิงโตมันเป็นยังไงเล่าให้ป๊าฟังดิ เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ แล้วปีรู้ไหมว่าข้างในมันมีคนอยู่อ่ะ นี่ไง เดี๋ยวพี่เขาจะแห่ตุ้งแช่ตุ้งแช่กันอ่ะ ใช่ป่ะ อันนี้รอดูใช่ป่ะ ชอบมาก เขาชอบมากเพื่อนๆ นี่ มารอดูตุ้งแช่ อะไรนะ วันนี้มีสิงโตสองตัวเหรอ ใช่ป่ะ ไปถ่ายรูปกับสิงโตไหม ไป ไปถ่ายรูปกับสิงโตเร็ว นี่ครับ นี่นี่ นี่ ชอบสิงโตมาตั้งแต่ยังเล็กๆเลยครับเพื่อนๆวันนี้ วันนี้เขาได้เห็นสิงโตของจริงแล้ว นี่ ได้เห็นสิงโตของจริง มาแล้วครับเพื่อนๆ สิงโต สิงโตที่ทุกคนรอคอย มาแล้ว เอ๊ะ ตัวนี้เดินช้าจัง นี่มาแล้ว นี่ สิงโตที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว นี่ เอาละเขาจะทำการแสดงแล้วนะครับเพื่อนๆ เบบี เบบีชอบตัวไหน ชอบตัวนี้เหรอ ชอบตัวสี yellow เหรอ เอาละ ตั้งใจดูมากๆ เบบีคิดว่า เบบีคิดว่าสิงโตเขาจะโชว์อะไร โอ้โห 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 อืม เบบีชอบตัวนี้เหรอ เหรอ เหรอ ยังไงนะ
คนนึงอยู่ข้างหน้าคนอยู่ข้างหลัง
คนหนึ่งอยู่ข้างหน้า คนหนึ่งอยู่ข้างหลัง อ๋อ ป๊าป๊าไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่ครับ แล้วรันชอบสิงโตนี่ ไปจับมือกับเขาแล้ว โน่นโน่นโน่นโอ้โห กินมือ กินมือ โอ้โห โอ้โห ลูบหัว ลูบหัว โอ้โห เขาลูบหัวสิงโตด้วยเพื่อนๆ อืม สิงโตใจดีมาก นี่สิงโตมาเล่นกับเด็กๆด้วย อือหือ โอ้โห โอ้โห น้องรันรันให้ตังสิงโตแล้ว นี่ โอ้โห เจ๊ เจ๊เป เจ๊เป โอ้เจ๊ เธอทำไมเอาไปยัดปากสิงโตอย่างนั้นน่ะ ฮะ นี่เขาเปเขาเปฮะ นี่เขาชอบเขาชอบ อะไรนะ
กระเป๋าอยู่ไหน
ตังหมดแล้ว
กระเป๋า
กระเป๋าอะไร
กระเป๋านี้
ไม่รู้กระเป๋าเธอเอาไว้ไหนอ่ะ ไปยืนอยู่คนเดียว เจ๊ไปยืนอยู่คนเดียว เบบี ลันลัน แม่ ไปยืนลูบก้นสิงโตอยู่คนเดียวเธอนี่ นี่ สิงโตเต้นอย่างพร้อมเพรียงเบบี มาอยู่ไปดูข้างหน้าไหม ไปดูข้างหน้า
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là
ไป ไป
em biết em si tình,
ไปเอ็นเขาเฉย
tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.
โอ้ชอบชอบเขาชอบเขาชอบ โอ้โห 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 ก้น เอวผิว เอวผิวจริงๆเลยเนี่ย อือหือ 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 เพื่อนๆชอบตัวไหนครับ ป๊าป๊าชอบตัวสีแดง นี่ นี่ เจ๊ เจ๊รอเปสิงโตอยู่ตอนนี้ นี่ นั่น เหนื่อย นอนไปแล้ว นอนนอนนอน โอ้โห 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 นะเอา เอา เอาเอาเอา เจ๊ สมกับเป็นเจ๊จริง เธอนี่มันแบบ ใจปั้มนะใจปั้มจริงๆอ่ะ ตอนนี้เบบีให้คนละคนละใบแล้วนะพอแล้วนะ ป๊าป๊าไม่มีตังค์กินขนมแล้วเนี่ย
เอาตังดี
เอาตังค์เธอเหรอ โอเคโอเค ตังตังเบบีป๊าป๊าไม่ไม่มีสิทธิ์ยุ่งนะ นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้สิงโตรวยเลยอ่ะ สิงสิง สิงสิงโตโชคดีมากเลย ลันลันมาดูนี่รวยเลย แจกตังค์ อ๋อ ครับนี่เด็กๆมันลุมล้อมกันแล้วตอนนี้โอ้ย ไม่ใช่แค่เจ๊ของเรานะที่ให้ตังค์เนี่ย นี่ฮะมีมีป๋าคนนี้ด้วย รวยครับวันนี้สิงโตรวย ป๊าป๊าบอกเลยว่าวันนี้สิงโตรวยเลย นี่ มีแต่เด็กมีแต่เด็กรวยมาแจกตังค์อ่ะ อือหือหือหือ เธอ เธอ เธอไปยุ่งอะไรกับก้นเขาเนี่ยฮะ ทำไมเธอไม่ไปอยู่เล่นหัวมันเล่า หัว โอ้โหเขา อ่าเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัว ไปจับตัวผีต่อ เอาเอา เอาเอาไปรอดสิงโตเฉย <laughs> ไปรอดไปรอดสิงโตเฉย อ๋อ รอดแล้วจะเป็นสิริมงคล เอาเอาเล็ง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  เล็งเล็งจะรอดอีกแล้ว เบบีไม่รอดแล้วนะไม่ไม่รอดแล้วนะเดี๋ยวสิงโตเหยียบนะเบบี
ตะกี้มีเห็นหน้าสิงโต
ทำไมเบบีถึงไปรอดสิงโตอ่ะ
ตะกี้มีเห็นหน้าสิงโตด้วย
สิงโตเป็นสวยสวยป่ะ
ตะกี้มีเห็นหน้าสิงโตตุ่น
เออเหรอ เอาละเพื่อนๆนาทีระทึกใจมาถึงแล้ว เขาจะจุดประทัดแล้วเพื่อน สิงโตยังกลัวเลยเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โห
อ่าเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
โอ้เนี่ย เด็กๆมีความสุขมากเลยวันนี้ได้จับสิงโตของจริง เจ๊เจ๊อย่างฟินเพื่อนๆดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ๊ เจ๊ชอบสิงโต อือเจ๊ไปลูบตูดสิงโตอีกแล้ว เจ๊เนี่ยเขาชอบลูบตูดสิงโตมากๆเลย เอาไปโน่นเอาไปโน่นละ นี่ <laughs> ลูบตูดลูบตูด ไปไปลอดท้องสิงโตอีกไหม นี่สิงโตเหนื่อยแล้วตอนนี้ตอนนี้สิงโตเริ่มเหนื่อยแล้วเพื่อนๆโอ้โหเจ๊ก็ไปวนไปวนมาอยู่ตรงตูดสิงโต นี่ นี่ สิงโตเหนื่อยแล้วเบบีสิงโตเหนื่อยแล้ว นี่ ไปนั่งเป็นเพื่อนสิงโตแล้ว นี่ครับได้อั่งเปาแล้วไหนเหรอ ไหนไหน ได้ยังไงเหรอไหนได้ตังค์เยอะป่ะเอ้ยได้ได้เหรียญทองอ่ะเธอ
ไม่มีดีค่ะ
เพื่อน มีอั่งเปาผู้ใหญ่ด้วยอ่ะนี่ป๊าป๊าก็ได้เหมือนกันเพื่อนๆโหนึกว่าจะได้แต่เด็กผู้ใหญ่ก็ได้บีนี่ นี่อั่งเปาผู้ใหญ่ อะไรของเธออ่ะอ้าว
ช็อกโกแลต
ไหนลองแกะอั่งเปาผู้ใหญ่ได้มีอะไรอ่ะ มีอะไรอั่งเปาผู้ใหญ่
มีทอง
มีทองเขาให้ทองมาบี
ของเด็ก
ของของ
หาของเด็ก
เขาให้ทองจะได้เจริญเจริญ
อ๋อของเด็ก
ครับเพื่อนๆวันนี้น้องนารันกับป๊าป๊าสนุกมากเลย ขอ bye bye เพื่อนๆก่อนนะครับวันนี้สนุกมากๆอ่ะบีบี ยังไง
ขอกดไลค์และกดแชร์และกดกระดิ่งก้องแก้งก้องแก้งบ๊ายบายค่ะ
bye bye ครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่